พนักงานธนาคารที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ เขาต้องการถูกจับกุมเพื่อต้องการที่จะให้ไปอยู่ในเรือนจำทำไมต้องไปอยู่ในเรือนจำเพราะตอนนี้ เรื่องค่ารักษาสุขภาพนะฮะ เป็นปัญหาใหญ่ในสหรัฐอเมริกาประกอบกับอัตราเงินเฟ้อที่กำลังพุ่งสูงขึ้นและเศรษฐกิจที่ตกต่ำราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้น ทำให้ทั้งคนไร้บ้านคนที่ยากจนนะใช้วิธีการพยายามหนีเข้าไปอยู่ในคุก ดีกว่าตายอยู่ข้างถนนนั่น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศต้องยอมรับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกาจีน กำลังส่อเค้าที่จะบานปลายมากขึ้นเรื่อยๆส่งผลต่อสภาวะเศรษฐกิจฮะซึ่งต้องยอมรับว่าสหรัฐอเมริกากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่เลยทีเดียว เกาหลีเหนือมีการทดสอบมิสไซล์พิสัยไกล นะครับใหม่มุ่งหน้าสู่ทะเลเหลือง นะครับของสหประชาชาตินะฮะพบสัญญาณเลวร้าย นะครับจากศูนย์ทดสอบนิวเคลียร์ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับกับรอยเตอร์รายงานตรงกันนะครับว่ากองทัพเกาหลีใต้แถลงพบมิสไซล์เปียงยางพิสัยใกล้ ถูกยิงออกจากเมือง นัมโป ทางเกาหลีใต้นะครับเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น เกิดขึ้นก่อนที่เกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกาจะเริ่มทำการซ้อมรบ ครั้งใหญ่สัปดาห์หน้า สำนักข่าวยอนฮับของเกาหลีใต้รายงานว่าเสนาธิการทหาร ร่วมเกาหลีใต้ เจ ซี เอส แถลงนะครับว่าสามารถตรวจพบ การยิงมิสไซล์ของเกาหลีเหนือจากเมืองนัมโปทางตะวันตกของเกาหลีใต้เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีแต่ถ้าว่าไม่มีรายละเอียดนะครับเพิ่มเติมแต่อย่างใด นะครับในขณะที่อดีตนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียนะครับมูยิดดินนะครับโดนปปช ของมาเลเซียแจ้งข้อหานะครับ กรณีคอร์รัปชันโครงการของรัฐส่งตัวเข้าคุกเตรียม ขึ้นศาลวันพรุ่งนี้ สำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าว เอ เอฟ พี นะครับรายงานว่า อดีตนายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย มูยิดดิน ยัตซินถูกตั้งกรรมการสอบสวนนะฮะซึ่งปรากฏว่าคณะกรรมการต่อต้านคอร์รัปชันมาเลเซีย ฟ้องดำเนินคดีคอร์รัปชัน รวมถึงการฟอกเงินเกี่ยวกับโครงการรัฐระหว่างอยู่ในตำแหน่งโดนตำรวจจับกุมนะครับก่อนขึ้นศาลเพื่อรับฟังข้อกล่าวหาท่ามกลางฐานเสียง รวมตัวนะครับให้กำลังใจด้านนอกที่ทำการปปชมาเลเซียแล้วก็มีการตะโกนให้กำลังใจว่าสู้สู้ ในขณะที่ข่าวกองของลิทัวเนีย นะครับชี้รัสเซียมีทรัพยากรมากพอจะสู้รบยืดเยื้อกับยูเครนยาวนานอีกอย่างน้อยสองปี หัวหน้าข่าวกรองทหารลิทัวเนียนะครับระบุว่า รัสเซียมีทรัพยากรมากพอที่จะเดินหน้าทำสงครามในยูเครน นะครับไปอีกสองปีหากคำนวณจากระดับความ เข้มข้นของการสู้รบในปัจจุบัน ในขณะที่มีการขึ้นบัญชีดำ ห้าบริษัทของจีน นะครับกล่าวหาเกี่ยวข้องทางอ้อมช่วยเหลือรัสเซียโจมตียูเครน สหรัฐอเมริกาใส่ชื่อบริษัทจีนห้าแห่งเข้าไปในบัญชีดำเพื่อคว่ำบาตรโดยกล่าวหาบริษัทต่างๆเหล่านั้นจัดหาชิ้นส่วน ป้อนแก่บรรดาผู้ผลิตโดรนของอิหร่านนะครับกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกาเชื่อมโยงบรรดาบริษัทจีนเหล่านี้ ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องทางอ้อมกับการโจมตีรัสเซียในยูเครน และเหตุที่อิหร่านโจมตีเรือบรรทุกน้ำมันในภูมิภาคอ่าวเปอร์เซียโดยทั้งสองกรณี เป็นการใช้อากาศยานไร้คนขับนะครับที่ผลิตโดยบริษัทของอิหร่าน Aircraft นะครับ Manufacturing นะฮะซึ่งก่อนหน้านั้นประธานาธิบดีสีจิ้นผิงฮะก็มีการระบุและขอความช่วยเหลือความช่วยเหลือจากเอกชนของจีน นะฮะหลังจากที่จากที่จีนถูกกดดันอย่างหนักนะครับจากฝั่งสหรัฐอเมริกา อีกเหตุการณ์แปลกๆฮะที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาที่มีต้นเหตุน่าคิดฮะปรากฏว่าคนร้ายทำการบุกปล้น ในสหรัฐอเมริกาขู่เอาเงินแค่หนึ่งดอลลาร์สหรัฐแค่นั้น ตำรวจในรัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกาทำการจับกุมผู้ต้องสงสัยปล้นธนาคารรายหนึ่งนะครับตามคำกล่าวหาขู่เรียกเงินจากพนักงานแค่หนึ่งดอลลาร์ และไม่ยอมหลบหนีหลังจากนั้นแถมรอให้เจ้าที่เดินทางมาถึงเบื้องต้นยังไม่ทราบ ส้นต้นสายปลายเหตุว่าทำไมเขาถึงอยากอยู่ในเรือนจำนัก นะซึ่งเขาก็อายุหกสิบห้าปี นะครับซึ่งเขาก็บอกว่านะเขาจะก่อเหตุขึ้นเรื่อยๆหากไม่เอาเขาเข้าคุก นะครับเพราะตอนนี้เขากำลังมีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะฮะแล้วก็ครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรก ที่สหรัฐอเมริกาพบ เหตุปล้นธนาคารเพียงหนึ่งดอลลาร์สหรัฐก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด จอห์นวีรอนชายวัย ห้าสิบเก้า ปีที่ตกงานไม่มีประวัติการประกันชีวิต ก่อเหตุปล้นธนาคารในรัฐนอร์ทแคโรไลนา เพื่อต้องการแค่ดูแลสุขภาพในเรือนจำ ต่อมาปี สองพันสิบสาม คนไร้บ้านวัย ห้าสิบ ปี ก่อเหตุปล้นธนาคารเพื่อได้เงินหนึ่งดอลลาร์ในรัฐโอเรกอน และเฝ้ารอเจ้าที่มาทำการจับกุมเพื่อให้เขาจะได้รับการดูแลทางการแพทย์เพราะสาเหตุหลักๆนี้น่าสนใจนะครับ ในขณะที่มาอีกมุมหนึ่งฮะปรากฏว่าอ้างว่าตะวันตกรู้แต่แรกก่อนจะบึ้ม ท่อก๊าซนอร์ทสตรีมนะครับแต่ปิด ลับวันกระทบความสัมพันธ์เยอรมนีกับยูเครน บรรดาข่าวกรองตะวันตกแทบสรุปได้ทันทีว่านะครับเหตุระเบิดท่อก๊าซนอร์ทสตรีมเมื่อปีที่แล้วบงการโดยบุคคลหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับยูเครนแต่เลือกปกปิดข้อมูลนี้เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดข้อพิพาททางการทูตระหว่างเคียฟกับเบอร์ลิน ตามรายงานหนังสือพิมพ์ The Times นะครับ The Times อ้างว่า ผู้แทนการทูตแถบสแกนดิเนเวียคนหนึ่งทราบมาหนึ่งสัปดาห์หลังเกิดเหตุโจมตีท่อก๊าซนะครับเชื่อมระหว่างรัสเซียกับเยอรมนีลอดใต้ทะเลบอลติก เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง ว่าเป็นการจัดฉากโดยนักฉวยโอกาสส่วนตัวที่มีแผนฟื้น เพนะครับว่าพวกเขาได้รับข้อมูลนี้ระหว่างการสรุปข่าวกรองในบรัสเซลส์ซึ่งก็ปรากฏว่านักข่าวสหรัฐอเมริกาแฉบอกว่าเป็นฝีมือของสหรัฐอเมริกานะประเทศฝั่งสหภาพยุโรปทำทีสร้างข่าวกรองขึ้นมาว่าไม่ใช่เป็นฝีมือของยูเครน ในขณะที่เป็นอานิสงส์ของผู้บริโภคฮะสงคราม รถ อี วี ขยายตัวเป็นวงกว้าง หลังเทสลาหั่นราคากระตุ้นยอดขาย สงครามราคาที่เปิดฉากโดยเทสลาอิง ของอีลอน มัสก์ได้แผ่ลามจากรถไฟฟ้าสู่ยานพาหนะเชื้อเพลิงเบนซินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยดูเหมือนว่าบรรดาผู้ผลิตทั้งหลายเช่นซีตรอง นะครับเปอร์โย เมอร์เซเดส-เบนซ์ กรุ๊ป เอ จี และเชฟโรเลตของ General Motors กำลังหาทางปกป้องส่วนแบ่งการตลาดของตนเอง สถานการณ์ดังกล่าวสะท้อนให้เห็นการเคลื่อนไหวของรัฐบาลในมณฑลหูเป่ย นะครับทางตอนกลางของจีนที่ออกมาออกมาตรการอุดหนุนเช่นเดียวกับการลดราคาของตงฟงมอเตอร์คอร์ปอเรชั่นนะครับ ซึ่งปรับลดราคารถยนต์บางรุ่นเช่นซีตอง ซี หกสิบ ลงมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยมอบข้อเสนอส่วนลดนะครับ เก้าหมื่น หยวนราวประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาทและ โปรโมชั่นจะดำเนินการไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมโดยอ้างอิงจากการประกาศโฆษณาของตัวแทนจำหน่ายทั้งหลาย ในขณะที่เยอรมนีป่วนเจอกราดยิงในศูนย์คริสเตียนนะครับในฮัมบวร์กเสียชีวิตนะฮะเจ็ดรายได้รับบาดเจ็บอีกนับสิบเลยทีเดียว สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าตำรวจเยอรมนีแถลงการเสียชีวิตแต่ไม่ทราบสาเหตุแรงจูงใจ เกิดเหตุกราดยิงเกิดขึ้นให้มือปืนกราดยิงในศูนย์คริสเตียนนะครับ ในคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาทำให้มีผู้เสียชีวิตเจ็ดรายและได้รับบาดเจ็บยี่สิบห้ารายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่เกาหลีเหนือก็อ้างพบ ระเบิดสงครามอเมริกันกว่า หนึ่งพัน ชิ้นตกค้างหลังสงครามเกาหลีนะครับในไซต์ก่อสร้างอพาร์ตเมนต์กรุงเปียงยางฮือฮาคิมจองอึน คุมซ้อมรบเลียนแบบการโจมตีเกาหลีใต้ สำนักข่าวรอยเตอร์กับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า แรงงานก่อสร้างเขตก่อสร้างอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในกรุงเปียงยางพบระเบิดสงครามของสหรัฐอเมริกาที่ตกค้าง มาสมัยสงครามเกาหลีทั้งระเบิดขว้างทุ่นสนามและอื่นๆหนึ่งร้อยสิบชิ้น ขณะเดียวกันผู้นำเกาหลีเหนือคิมจองอึนเป็นประธานพร้อมกับบุตรสาว คิมจูแอควบคุมการซ้อมรบนะครับโจมตีลานบินเกาหลีใต้แบบเสมือนจริง ตอบโต้การสู้รบร่วมระหว่างวอชิงตันนะฮะกับโซลเรียกร้องให้ กองทัพเกาหลีเหนืออยู่ในความพร้อมต่อการเคลื่อนไหวเตรียมพร้อมสำหรับสงครามของฝ่ายศัตรูนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งตำรวจ ก็ของญี่ปุ่นก็ทำการจับกุมนะฮะวัยรุ่น สามคนฮะ ก่อการร้ายซูชินะครับเตือนขัดขวางธุรกิจมีสิทธิ์นอนซังเตสามปี สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าวัยรุ่นแดนปาดิบที่เล่นพิเรนสกปรกในร้านซูชิสายพานโดนจับกุมแล้วหลังคลิปก่อการร้ายซูชิ จุดกระแสเดือดดาลในโลกออนไลน์นะครับโฆษกตำรวจเปิดเผยว่าแม้ไม่มีการตั้งข้อหาแต่การขัดขวางการทำธุรกิจอาจทำให้ได้รับโทษหนัก ภายใต้ กฎหมายญี่ปุ่นซึ่งรวมไปถึงการจำคุกสามปีด้วยนะครับตำรวจกล่าวหาทั้งสามคนพยายามขัดขวางธุรกิจเซ็นอาหารประจำชั้นนำของคูระซูชิได้รับการร้องเรียนจากลูกค้าจำนวนมาก หลังจากคลิปดังกล่าวเป็นไวรัลนะครับซึ่งคลิปดังกล่าวเป็นสมาชิกกลุ่มที่คว้าซูชิจากสายพานนะฮะเข้าปากและดื่มซอสถั่วเหลืองจากขวดที่ลูกค้าใช้ร่วมกัน ในเดือนที่แล้วก็มีคลิปคล้ายกันแพร่กระจายบนแพลตฟอร์มต่างๆซึ่งรวมถึง Twitter และ TikTok ซึ่งบางคลิปเป็นเหตุให้เกิดขึ้นนะเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน แม้กระทั่งหลายปีที่แล้วฮะจนเป็นที่มาของการปิดร้านซูชิไปจำนวนมากนะครับ เช่นร้านอาหารแห่งอื่นที่เผชิญเหตุการณ์ลักษณะนี้รวมถึงซูชิโร่นะฮะที่มีราคาหุ้นดิ่งลงเมื่อเดือนที่แล้วหลังจากที่มีการปล่อยคลิปลูกค้าวัยรุ่นคนหนึ่งเลียปากขวดซอสถั่วเหลือง ที่ลูกค้าใช้ร่วมกันในสาขาแห่งหนึ่งผู้ใช้ Twitter ในญี่ปุ่นคนหนึ่งทวิตว่าน่าสะอิดสะเอียน ขณะที่ผู้ใช้อีกคนเห็นว่า คงไม่ใช่นะไม่ไปร้านซูชิ สายพานอีกต่อไปแล้วจนหลายแห่งต้องปิดตัวลงนะครับ สื่อตะวันตกได้รายงานเกี่ยวกับสงครามรัสเซียนะครับบอกว่ารัสเซียส่งขีปนาวุธถล่มทั่ว ยูเครนนะครับนาโต้รับมักบุตอาจแตกในกี่ไม่กี่วันข้างหน้านะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่ารัสเซีย ลัวถล่ม ขีปนาวุธไปทั่วยูเครนนะครับมุ่งเป้าโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานและถือเป็นการโจมตีระลอกใหม่ครั้งแรกในรอบสามสัปดาห์ขณะที่เลขาธิการนาโต้รับบักบุตอาจจะแตกในไม่กี่วันนี้แต่ยืนยันไม่ได้ทำให้สงครามเข้าสู่จุดเปลี่ยนแต่อย่างใด ในเชิงงานวิเคราะห์นะฮะสิ่งที่น่าสนใจตอนนี้ ประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้นเรื่องราวของสงครามในยูเครนนะครับบักมุดตอนนี้ก็โดนรัสเซียเข้าทำการยึดครองเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากนักรบวักเนอร์เป็นนักรบรับจ้างที่รัสเซียจ้างเข้ามาทำสงครามนะครับก่อนหน้านั้นบอกว่ากระสุนไม่พอ นะครับส่วนปัญหาของเอเชีย ปรากฏว่าประเทศไทยก็ทำการซ้อมรบที่เรียกว่าคับบักโกนะครับในขณะที่เกาหลีเหนือ นะครับต่อต้านเกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกาจะมีการซ้อมรบด้วยการยิงขีปนาวุธ นะครับลงพื้นที่ในทะเล <coughs> โดยส่วนใหญ่ ทำการซ้อมรบเหมือนเสมือนจริงว่าได้เข้าสู่สงครามรบกับทางเกาหลีใต้ทำให้สถานการณ์ตอนนี้ในฝั่งของเอเชียโดยเฉพาะทะเลจีนใต้เต็มไปด้วยความตึงเครียด ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับสิ่งที่น่าสนใจนะครับต้องยอมรับว่าสหรัฐอเมริกานะครับตอนนี้ก็เล่นงานจีนในทุกรูปแบบขึ้น นะปัญหา ยกระดับ ปัญหา นะครับที่เกิดขึ้นกับจีนล่าสุดก็มีการ ขึ้นบัญชีดำหรือเล่นคว่ำบาตรนะครับบอกว่าเล่นแรง กับบริษัทของจีนจำนวนห้าแห่งนะที่อ้างว่าให้การสนับสนุนอิหร่าน นะครับ ในการผลิตโดรนโดยจัดหาอาวุธอุปกรณ์วัสดุอะไหล่นะครับให้กับโดรนจนเป็นที่มาของ นะครับการยิงถล่มในยูเครน อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าสนใจคือการปล้นในสหรัฐอเมริกาที่เกิดขึ้นในยามนี้ นะครับโดยส่วนใหญ่ปัญหาในสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะการรักษาพยาบาลนั้นต้องยอมรับนะครับว่าแพงหูฉี่นะที่ผ่านมาจำได้ไหมฮะพวกที่อยากไปอยู่สหรัฐอเมริกานะบอกว่าอยากจะย้ายบ้านจะออกจากประเทศไทยไปอยู่สหรัฐอเมริกา ตอนนี้สหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำอย่างหนักประเทศไทยกับสภาวะเศรษฐกิจดีขึ้นต่างชาติกำลังแห่เข้ามายังประเทศไทยอยากจะมาอยู่ประเทศไทยถาวร เป็นประเทศที่อยู่สบายมีความสุขสยามเมืองยิ้ม นะทำให้ประเทศนี้เดินหน้าไปอย่างสมบูรณ์นะครับการที่นะมีคนไปปล้นธนาคารเพื่อต้องการเงินหนึ่งเหรียญและไม่พอไปทำการขอโทษ นะครับพนักงานธนาคารที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ เขาต้องการถูกจับกุมเพื่อต้องการที่จะให้ไปอยู่ในเรือนจำทำไมต้องไปอยู่ในเรือนจำเพราะตอนนี้ เรื่องค่ารักษาสุขภาพนะฮะ เป็นปัญหาใหญ่ในสหรัฐอเมริกาประกอบกับอัตราเงินเฟ้อที่กำลังพุ่งสูงขึ้นและเศรษฐกิจที่ตกต่ำราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้น ทำให้ทั้งคนไร้บ้านคนที่ยากจนนะใช้วิธีการพยายามหนีเข้าไปอยู่ในคุก ดีกว่าตายอยู่ข้างถนนนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เยี่ยมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ